สวัสดีครับ ก็จะมารีวิว Ea ตัวเดิมนะครับ ตัวนี้ run น้ำมันนะครับ พอร์ต ยู เอส ดี นะครับ พอร์ตดอลลาร์เลยนะครับ วันนี้ปิดกำไรไปแล้วนะครับ สี่สิบสี่ เหรียญนะครับ ก็เปิด sell นะครับ โดนอันนี้โดน เอส แอล หน้าออเดอร์นะครับ Trailing Stop นะครับ แล้วก็มี เอส แอล บ้างนะครับ ก็มีปิดนะครับ ฝั่งกำไรไปนะครับ วันนี้ สี่สิบสี่ เหรียญนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกำไร สองร้อย นะครับ สองร้อยยี่สิบแปด เหรียญนะครับ ก็ถือว่าทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับ ได้ค่อนข้างดีเนาะนะครับ Ea ก็จะเปิดทำงานนะครับ ถ้าเปิดพลาดก็จะมีการแก้ไม้นะครับ ก็แก้นะครับ ตามระยะที่เรากำหนด ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากๆนะครับ เดือนนี้นะครับทำกำไรไปแล้วนะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ พอร์ตนี้ก็เป็นพอร์ต standard นะครับ ยู เอส ดี นะครับ ก็ถ้าใครอยาก run นะครับ ก็